เออ
เต็งว่ะ
เออ
ตาจะไหลไป
โรคจิตนี่หว่าอยากโดนด่าสิอาการอย่างนี้รู้เลยอ่ะ
ใครอะเนี่ย
ด่ากูทำไม
ไอ้หนุ่ยแน่เชื่อกูไหม เออ โอ้โบก โว้ โย
เฮ้ยแม่งเห็นกูว่ะ
แบงค์
เหี้ยแล้วไง
เนี่ยเห็นป่ะ
เนี่ยสามคน
เนี่ยปุ๋ย
ต้อง
ปุ๋ยปุ๋ย
อุ้ย
เนี่ยเอาเนี่ยเห็นป่ะ
สามคนมึงอะต้องโดนที
อุ้ย ชิบหายแล้วไง โหแม่งวางดักขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวกูรอช่วยเลยอะเอาเลยล้มเลย โอ้โห โอ้โหแม่งล้มไม้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเสียดายไม้หมูมากเลยอะ
ไม่ทันอุ้ยทันว่ะ โอ้ ได้สักเครื่องไว้ก็ยังดี มันจนตัวแล้วเมื่อกี้
เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูไม่ได้เก่งเหมือนมึงแบงค์ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ตกเสมอ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง
แตงเอาเลยปะ
อ่ะ มันไล่เกมละ ไม่มีเครื่องกลางเหรอวะไอ้ตรงเนี้ย
มีแต่เครื่องติดกันที่กูเห็น
เออ
หลุดนะ
ก็มาหากูดี
ไม่รู้เล่นยังไงไม่หลุดว่ะ
ไอ้ ไอ้ทีมึงอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์เอ้ย
กู
มึงช่วยไปไกลๆตีนมันหน่อยได้ไหม เออ ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย ทำไมกูถึงโดนด่าทั้งที่
ก็ ง่ายๆเลยไหวพริบมึงมันไม่มีอ่ะมึงแม่งคือเอาง่ายอยู่ด้วยกันเกมอยู่ด้วยกันสองคน
อ่ะ
เสือกโดนไล่ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยจริงๆกูไม่ต้องล้มให้ก็ได้นะเนี่ย
โอ้โหไม่น่าพลาดเลยกู
เฮ้ย
ทีไปเครื่องเดิมทีช่วยแบงค์ด้วย แหมทำตัวเป็นจะเอากูไอ้อ่อน
มันยังอยู่อ่ะมันนึง
เหรอ ไอ้
มาไปละ
อ่อน น้อยหน่อยนะ
อืม มันอ่อน
เฮ้ยแบงค์หลุดได้
ภาพลวงตา
ก็กูไปดึงมึงมาไงทำเป็นลืม
จริงๆแล้วมันไม่จริงหรอก
อ๋อ มอบพลังไว้
ทำไมฮะ มึงยังไม่เคยโดนเลยหรือไงฮะ
ทำไมมึงมาหัวร้อนใส่กูทำไมฮะ
นะ
ไม่ได้ไม่ได้อ๋อแต่กูรักษามึงอะได้ แต่กูไม่อยากรักษาได้ไหม
ได้
<chuckles>
วัดใจกันใครโดนก่อน
ทำเป็นหัวร้อนใส่กูนะมึงอุ๊ย
อืม
ไอ้เหี้ยอยู่กันสามคนมึงก็โดนสองคนมึงก็โดนอีกกูโอ้โหห่า อะไรวะ คนที่เป็นเหยื่อคือกูไม่ใช่เหรอ
แล้วมันยังไงไอ้หน่วยมึงมารับแทนหน่อยดิเหี้ย <laughs> อะไรกันไม่รู้
<laughs> ไม่มีหนุ่ยนี่ทีแย่เลยนะเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยกูต้องดันมันอ่ะกูต้องดันไม่ให้มันไปตีเอทีอ่ะ
<chuckles> หนุ่ยมารับแทน
แล้วทำไมมึงไม่ซ่อมเครื่องอะที
ก็เพิ่งมาเจอเฮ้ย
ไอ้เครื่องเดิมเสร็จปะ
ไอ้เชี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เชี่ยคือมึงโดนอีกแล้วเนี่ย
โอ้ ไอ้นั่นมา นั่นพามา
มันพามามึงก็ไม่จำเป็นจะ
โอ
ซ้อมก่อน
ต้องให้ค่า
้ย
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ข้างหน้าเจอเพื่อนอีกชิบหาย อุ้ย
มึงอีกแล้วเหรอ
เออกูอีแงะทำไม
ฮะ
ปัญหาอะไรปั๊ม
จะมีสักครั้งไหมที่มึงแบบจะไม่โดนแขวนสักตาหนึ่งเนี่ยเอาสักตาหนึ่ง
ไม่มี
เหี้ยเก็บจุดโดนแขวนไว้ตอนท้ายเกมดีกว่า เสือ
โอ้ยกูไปแมปแล้วนะเนี่ย
Killer มันก็ไม่เก่งนะถ้าเก่งไปนี่มันแขวนไปเยอะ
อุ้ย ไม่ไหว ไม่ทัน
แม่งเอ้ยปล่อยเครื่องก่อนล็อก
ทำไมกระตุกวะ
เกมช่วยมันนะกูซ่อมอยู่
โอ้
มันคือทีเหรอ
ใช่ เจอกูแล้ว
เดี๋ยวนี้มึงเรียกกูเป็นมันแล้วใช่ไหมฮะ
นะโม
เอาเลยปะ
ไม่ไล่กูละ
กูแล้วล่ะ จังหวะเนี้ย
มีปะ โอ้กูล้มแล้วล่ะไม่มีไม้เลย
มึงจะแทนไอ้ทีอย่างนั้นเหรอฮะ เออ
โอ้มันตีว่าวกู3ที มันอ่อนได้ใจงี้วะ
มันรีบไงมันรีบ
เกมมาว่ะ
มาแต่ก็ไม่ได้แต่ก็ไม่เอา
อ๋อ โอเค
killer มานะ
โอเค
เพราะอะไรรู้ไหมที
เพราะเขามันเก่ง
ใช่แล้วพี่
เฮ้ยไอ้แบงค์มึงซ่อมเครื่องเนี้ย กูจะบอกว่ามัน3เครื่อง
นะ
เดี๋ยว
แม่งติดกันแล้วนะรู้ป่ะ
เอาเหรอ
เออ
นั่นไงนั่นไงไม่ติดไม่ติดกูเห็นนู่นเครื่องเออเครื่องไกลๆอยู่ที่นึง
ไม่ติดเหรอ มัน3เครื่องเรียงแนวยาวกันนึกออกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ โห ฮ่ามันอาใส่กูแล้ว
ไป
มันอา มันอาใส่กูโอ้ยไอ้เหี้ยมันอา อา
เอาทีมยังไม่ได้รักษาตัวเองเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม้ตรงนี้ใครใช้ไป
ยัง
ไม่มันต้องไม่ใช่มันต้องไม่ใช่ <laughs> โอ้โหไม้ใช้โอ้ อ๋อตรงกูอีกเครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวกูซ่อมแถวนี้
เฮ้ย ปล่อยก็ล็อกไม่ปล่อยก็ระเบิด เรื่องมากว่ะ
เพื่อนกำลังวิ่งมาทางกู
โอ้ เออเกมมึงต้องมาละเพราะว่าคนอื่นแม่งเจ็บหมด
เห็นละ อยู่ไหนวะ
วิ่งวิ่งมาแนวนั้นน่ะได้ อ๋อมันไปไล่เพื่อนละ
ให้กูไปช่วยไหม
ไม่ต้อง
แล้วก็ เดี๋ยวมึงรักษากูก่อนก็ได้เกม ใจเย็นๆนุ่ม
โอ้ย ต้องรอ
ๆสงสัยทีมึงต้องรอช่วยเขาแล้วล่ะ
จะพึ่งได้ไหม
น่าจะล้ม น่าจะล้ม
คิดว่างั้นเพราะมันยังอยู่แถวนี้กูเลย
เออ
อุ้ย หาอยู่เลยอ่ะเฮียไม่หากู
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยตกใจ
หากูจะเลยเฮ้ยผ่านกูนะมันผ่านกูไปนะ
แบงค์เดี๋ยวกูไปจุกให้กันเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเจอกัน
ถ้ามึงหนึ่งในสองคนนี้ตายนะ
แบงค์มัน ยัง ยัง เครื่องมึงปลอดภัยมันต้องไป
โอ้ย เครื่องกูไม่ปลอดภัยอะดิ
ก็อย่าพึ่งดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคครึ่งหนึ่งละ
เครื่องกูไม่ปลอดภัย
มันหามึงเหรอที
เออ หากูเลย ก็ปักหมุดเอาไอ้ลูกน้องมาตั้งรอเลยอ่ะ แล้วมันก็กางอยู่ตรง
แบงค์มันมาหากูละแต่มึงยังสบายสบายก่อนแป๊บนึง
เออเออกูซ่อมเสร็จแล้ว
เฮ้ยกูดึงดูความสนใจแล้วมึงซ่อมเลย
ประตูเครื่องเสร็จนะเกม
โอเค ไล่กูละ
ทันกูไหม
ประตูเครื่องเสร็จเออ ถ้าวิ่งกลับมาได้ก็วิ่งกลับมาเลย
เนี่ยถึงแล้วอะได้เลยปะ
ไอ้เครื่อง
เอ้ย
โอ้โห
ประตูเครื่องไม่เสร็จอะได้นะกูไปเปิดเสร็จแล้ว
โอ้ โห
กูว่าแล้วเสียงหัวใจมันไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย ลาก่อนเกมเราผิดคิวกันไปหน่อย
เอ้าทำไมอะ
เอาไว้ไม่เจอมาเกมหน้าแล้วกันในกลวกเอ้ย
เฮ้ยเอาดีๆพวกมึงตายกัน
มึงกลับมาได้ไหม
อยู่ไหนกันน่ะให้กูไปช่วยเปล่า
กูวิ่งหาเสียงหัวใจอยู่
ไอ้นาเฮีย
อยู่ตรงไหนกันน่ะ
อยู่กันแถวนี้แหละมึงเชื่อกูไหมว่ากูกำลังจะล้มไปใน5 4 3 2 1 0 0 0 0 0เออออกกันไปเลย
โอ้โหตรงนู้นเลยเหรอ โอ้มันตายแล้ว
เออเราผิดคิวกันไปบ่อยเกม
เกมกูอยู่ทางซ้ายมึง เกม
กูแตกอีกแล้วอ่ะ
อะไร
มึงออกได้เปล่า
ออกก็ได้ กูก็นึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นตามกูวะไม่มีเสียงหัวใจอ๋อมันใช้ skill
skill อะไรวะ
อ้าวก็ skill เรียกวิญญาณไง
อ๋อ
เออไอเกมมึงนี่มัน
นี่เล่นจบยังอ่ะ
ใกล้ละใกล้ละ
ยังไม่จบ และก็ไม่อยากจบด้วย
เฮ้ย
มีอะไรเปล่า
เหรอ
แม่งมีกั้นประตูปะ
เออ
มีเลย
ไม่มี
ไปดีกว่า ไม่มา
รอมันเหรอ
รอให้มันมาก็ได้ไม่ไปก็ได้ ไปก็ได้ เราออกเป็นคนสุดท้าย
พอ16อย่างนี้แปลว่าต้อง20